โปรแกรมจะไปไหนครับ ฮะ บอกก่อนว่าโปรแกรมจะไปไหน
โรงเรียน
ไปโรงเรียน
เรียนไปไป
อ่าใครใครไปส่ง หึวันนี้ใครไปส่งที่โรงเรียน บอกหน่อย ใครไปส่งที่โรงเรียนคะ ติ้งติ้งแม่อุ้มไปส่งที่โรงเรียนกับพ่อยอดนะครับ อ๋ออยากขึ้นมาปัดที่ปาน้ำฝนเนี่ย อืม เดี๋ยวป้าพึ่งมารับเย็นนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวป้าพึ่งมารับเย็นนี้นะ
ทำบุญจะมีแหว
อ่าข้างบนก็มีด้วย
รถอะไรมา
เดี๋ยวป้าพึ่งจะขับรถมารับอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวป้าพึ่งกับลุงซาวมารับโปรแกรมที่โรงเรียน
ยาน้ำยาน้ำยาอะไร
น้ำฝน
เอ๊
น้ำฝน <laughs> น้ำฝนครับ แม่อุ้มก็พออยากสิไป
เอ๊
สิไปทำงานเหรอเด้อ
อำตามยันเหรียญ
ทำงานเลยลูก
ตอนนี้กินตนุกที่รถตั้งใหญ่หรอ
อ่าใช่แล้ว ตึ้ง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  เบิ่งกันนะพุ่นฝนตกบุสุดทางเลยตอนนั้น
ไทย
โปรแกรมอยู่ห้องคุณครูอะไร โปรแกรมอยู่ห้องคุณครูอะไร อยู่ห้องคุณครูอะไร
ทำบุญตัดหนุนอยู่ ทำเป็นตัดหนุนอยู่อ่ะ ใช่